เอานะครับ อันนี้พันเทปนะครับ อันนี้เทปก็แถมมา นี่น่าจะจากบ้านผมนะ สีเหมือนกันแหละเนี่ยสีเหมือนกันเลย PCL นี่ก็เหลือจากบ้านเนาะพันขึ้น นี่พันขึ้นนะครับ ไม่ได้พันลงนะ ค่อยๆเก็บไปรายละเอียด พัน การพันก็ ให้เรียบให้ตึง พอดีๆนะครับ นี่ก็แบ่งครึ่งเห็นไหมแบ่งครึ่งชั้น จะสวย อันนี้ก็ติดบ้านพักก็เอาสวยงามเหมือนเดิมครับ ติด ที่ไหนก็ต้องเน้นสวยงามเหมือนเดิม ช่างดุยจัดให้ครับพันไปเรื่อยๆ ต้องพันใจเย็นหน่อย ถ้าอยากให้เรียบให้เนียน ให้สวย แล้วเราก็มาจบตรงสุดท้ายดูไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้ละ อันนี้พอดึงตึงเห็นไหมมันหย่อนเราก็ปล่อยมือนิดนึง นี่ก็ห่างจากผนังประมาณ 15-20 เซนนะครับ ไม่อยากให้ต่ำกว่านั้นแต่มันจะระบายอากาศไม่ดีครับ โอเคนี่เริ่มใกล้จบแล้ว จะจบกับพันทีเนี่ย ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามระดับหนึ่งนะครับ ค่อยมาจัดอีกทีนึง เดี๋ยวไป อันนี้ก็ดันเอามือเนี่ยดันเข้าไปเห็นไหม เอามือดันเข้าไปเนี่ยเห็นไหม ก็ไปอยู่ในท่อแล้ว แล้วก็ดึง แล้วก็ยัด ตึ๊บตึ๊บ ยัดเข้ามา อยู่ด้านหลังอ่ะ ดันเข้าไป อันนี้มาจบตอนสุดท้ายนะผมว่าจบทางหน้าสวยกว่า นี่เราก็จบแล้วเราก็ปิด นี่ก็เดี๋ยวเอาครีมตัดออกแล้วก็จัดข้อดีนี่ โอเคตามนั้นนะครับแล้วก็อุด